มาสุพรรณพี่เซจะพามากินร้านในตำนาน นี่คือร้านข้าวหมูแดงเรือเมก็เป็นร้านที่เปิดมานานแสนนาน
สามสิบ ปีสามหนึ่งค่ะ
โอ้โหก็สามสิบกว่าปีแล้ว
ตรงนี้นะ ตรงนี้
เอาแปลว่าแต่ก่อนนั้นมันไม่ได้อยู่ตรงนี้
ใช่แต่ก่อนนั้นอยู่อยู่ตรงตลาดอยู่ท่าอยู่เริ่มแรกเลยนะ อยู่ติดกับห้องขายตั๋วเรือเมล์
อ๋อ
เรือเมล์เรือเมล์วิ่งจากสุพรรณไปท่าเตียนก็บ่ายสามโมงถึงนู่นหกโมงเช้า
ก็เลย ก็เลยชื่อว่าเรือเมล์
ใช่พี่เลยตั้งชื่อร้านว่าข้าวหมูแดงเรือเมล์
อ๋อ มันอยู่ติดตรงไอ้ตรงท่าเรือตรงเรือเมล์นี่เอง
ใช่ ใช่
ได้ฟังจากประวัติชื่อร้านแล้วก็หืมต้องลองครับ ที่นี่เขามีสูตรเป็นสองสูตรนะน้ำราดเนี่ยอื้อหือแดงๆนี่คือหวานอร่อยครับกินกับหมูแดง และอีกอันนึงก็จะเป็นแบบรสชาติมีรสชาติเผ็ดนะ อันนี้น่าจะเป็นหมูกรอบ พี่เซลบอกเลยว่าใครมาสุพรรณนี่ก็ต้องมาลองนี่คือร้านข้าวหมูแดงเรือเม ร้านในตำนานที่เปิดมาไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ปี โดยเฉพาะหมูกรอบที่นี่เด็ดครับ หมูแดงก็ work และที่แปลกคือเขามีซอสดำด้วยนะ ไม่ใช่ซีอิ๊วหวานอืมเพิ่งเคยเจอ ตามมาด้วยนี่ข้าวขาหมูก็เป็นอีกหนึ่งเมนู signature ที่อ่ะต้องมาลองครับรสชาติดีเลย ตบท้ายด้วยเกาเหลาซี่โครงหมูตุ๋นเอาไว้ซดร้อนร้อนคล่องคลอคล่องคลอนะ ฉันใครมาสุพรรณพี่เซลแนะนำเลยคือร้านข้าวหมูแดงเรือเม ร้านในตำนานที่พี่เซลการันตีความอร่อยครับบ๊ายบาย